คุณคะ พวกเราต่อคิวกันอยู่นะคะ
คุณครับไม่เป็นอะไรหรอกครับ
แต่คุณมาแซงคิวคนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคะ
อ๋อ พนักงานใหม่สินะ เดี๋ยวแกก็รู้ว่าฉันเป็นใคร
น้องเป็นพนักงานใหม่ที่จะมาทำงานที่นี่ใช่ไหม น้องคงไม่รู้สินะ ว่าเขาคือผู้จัดการ น้องคงอยู่ยากก็แหละ เพราะผู้จัดการที่นี่เขาไม่ค่อยเข้ากับใครได้เลย
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ
นี่งานของเธอจ้ะ รีบทำให้เสร็จก่อน4 โมงเย็นนะ แล้วเอาไปส่งฉันที่ห้องด้วย ฉันต้องรีบใช้
แต่ผู้จัดการคะ นี่มันก็บ่าย 2แล้วนะคะ ฉันว่า
นี่คือคำสั่งของหัวหน้า เธอเป็นลูกน้องของฉัน สั่งอะไรก็ต้องทำ ถ้าไม่อยากทำ ก็ลาออกไปได้นะ
พี่บอกแล้วน้องอยู่ยากแน่ๆแต่ว่าแบบนี้มันแกล้งกันชัดๆเลย มาเดี๋ยวพี่ช่วย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เฟิร์ส เดี๋ยวหนูทำเอง พี่เฟิร์สทำงานของพี่เฟิร์สเถอะ ผู้จัดการคะ งานที่ผู้จัดการสั่งเสร็จแล้วค่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันว่างแล้วจะตรวจให้
อ้าว ไหนผู้จัดการบอกว่าต้องรีบใช้ก่อน4 โมงเย็นไงคะ
อ้าว ฉันพูดแบบนั้นเหรอคะ ไม่เห็นจะจำได้เลย ถ้าไม่มีอะไรก็ออกไปได้แล้วค่ะ นี่งานใหม่ของเธอ โครงการนี้สำคัญมาก ฉันให้เวลา2 วัน เธอรีบทำให้เสร็จนะ
แต่หัวหน้าคะ เอกสารนี้มันเยอะมากเลยนะคะ ทำ2 วันฉันว่าไม่ทันหรอกค่ะ
ฉันให้เวลาเธอต้อง2 วันเลยนะ ถ้าเธอคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ จะไปเขียนใบลาออกก็ได้นะ
งานเสร็จแล้วค่ะผู้จัดการ
เป็นแค่พนักงานใหม่ แต่ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ได้ขนาดนี้ ไม่เลวนี่ ไป กลับไปทำงานได้แล้ว เดี๋ยวก่อน
คะ
ไปซื้อกาแฟให้ฉันหน่อย
แต่ว่าตอนนี้
จะไปซื้อ หรือจะให้ฉันออกใบเตือนเหรอจ๊ะ น้องแนน
ไปซื้อก็ได้ค่ะ
ผู้จัดการครับ ท่านประธานให้เอาโครงการมาให้ดูครับ
ได้สิ เดี๋ยวฉันตามไป
อ้าว มาแล้วเหรอคุณบุตร
นี่ค่ะท่านประธาน โครงการใหญ่ฉันตั้งใจทำมากเลยนะคะ โครงการนี้ฉันทำงานจนดึกดื่น หวังว่ามันจะถูกใจท่านประธานนะคะ
ผมว่าโครงการนี้ดีนะ
จริงเหรอคะ เพราะฉันเป็นคนตั้งใจทำงาน งานถึงได้ออกมาดีขนาดนี้
คุณแน่ใจนะว่าคุณเป็นคนทำ
ค่ะ ฉันทำทุกอย่างเลยค่ะ
ผมจะให้คุณตอบอีกครั้ง คุณแน่ใจนะ ว่าคุณเป็นคนทำ
เออค่ะ
คุณบุตร ผมเห็นหมดแล้วนะ สิ่งที่คุณทำกับพนักงานคนนั้น การที่คุณจะเป็นหัวหน้าคน คุณต้องรู้จักแยกแยะ และหัดควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี รู้จักเป็นกลางกับลูกน้อง ลงมือทำให้ลูกน้องเห็น ไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งเขาเพื่อความสะใจของตัวคุณเอง คุณทำตัวแบบนี้ ลูกน้องที่ไหนเขาจะรักและเคารพคุณ คนเป็นหัวหน้า ต้องใจกว้าง และให้เครดิตผลงานลูกน้อง ไม่ใช่แอบเอาผลงานลูกน้องมาเป็นผลงานของตัวเองแบบนี้
ท่านประธานคะ ฉันขอโทษนะคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆค่ะ
ฮัลโหลคุณแมน คุณช่วยแต่งตั้งพนักงานคนที่ชื่อแนน เป็นผู้จัดการแทนผู้จัดการคนเก่าทีนะ พอดีโครงการที่เขาทำมาส่งผม เขาทำออกมาได้ดีมาก
แล้วผู้จัดการคนเก่าล่ะครับ
ไล่ออกครับ
ท่านประธานคะ ท่านประธานอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันยังมีค่าบ้าน ค่ารถที่ต้องจ่าย ถ้าฉันออกตอนนี้ ฉันแย่แน่เลยค่ะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ ประตูอยู่ทางนั้น เชิญ